โอเคตรงปะพี่ตรง
นี่ไฟแดงนะจ๊ะ
ป้ายแดงลูกค้ากระสอบ200ตัวค่ะ
ขาดไป 200ตัว
ดูกัน
คาโกเลย
ได้ไหมครับ
ได้ค่ะกระสอบ200ตัวนะคะลูกค้ากระสอบระบุ200ตัวจ้ะ คาไซ
ลองดู
คอตตอนนะคะลูกค้า จงเอียงให้น้องหน่อย ลูกเยอะไปโอเคค่ะ นะลูกค้ารวม5นะไม่มียีนนะคะลูกค้ารุ่นนี้นะ ไม่มียีนนะคะลูกค้าคะไซ รับตัวรีวิว 2,500 ตัวนี้เป็นกระสอบพิเศษนะคะลูกค้ากระสอบระบุ200ตัวเนาะไม่เหมือน45กิโลนะคะเพราะฉะนั้นพี่จะได้เพิ่มอีกประมาณ20กิโล พี่ซื้อกระสอบนี้เหมือนพี่ได้เพิ่มมาอีก20กิโลเพราะว่ากระสอบปกติ45ค่ะตัวนี้ 65กระสอบ45กิโลประมาณ130 140อันนี้ระบุ200ตัวเนาะเหมือนได้เพิ่มมาประมาณ60ตัวได้เพิ่มมาประมาณ60ตัว กับอีกประมาณ25กิโล ประมาณ20กิโล
อุ้ย
ได้เพิ่มไหมนะ
รับรีวิวค่ะ
ได้เลยขอบคุณค่ะไวมากพี่เอาไปเลย
โอ้โห
กระสอบใหม่มีแม่มันต้องไวอย่างนี้เลิศ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ปรบมือค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะนึกว่ามันเลอะเห็นป่ะเพราะสีขาวมันเห็นง่ายบางทีมันเป็นฝุ่นนะ
ไม่ต้องเห็นของเลยทีนี้
สวยมาก
ป้ายแดงนะแม่หนูเคยเปิดมาประมาณ
2 ปีพี่
เกินประมาณ 3-4 ปีที่แล้วเคยเข้ามาละ แต่ตอนนั้นเขาทำ45กิโลตอนนี้เขาเอาบอกว่าเอาให้คุ้มกว่าเดิมอยากให้ลูกค้าแบบจุกๆไป อยากให้ลูกค้าจุกๆไปจ้ะ เขาเพิ่มมาให้พี่20กิโลประมาณ65กิโลใส่ไปพี่ประมาณ60ตัว คุ้มกว่ากระสอบ45 โลไหม
นี่
แต่แล้วแต่ชอบนะเพราะว่ากระสอบ4-5ส่วนหนูมีหลายป้ายมากๆนะคะ สีเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็เท่าที่ดูด้วยสายตาหนูว่าไซส์ใหญ่เยอะด้วยถ้าชอบไซส์ใหญ่เนาะถ้าชอบสาวอวบ ก็เล่นได้นะคะไซส์เล็กก็มีนะ
นี่เลนิน
ดูด้วยสายตาไปก่อนนะอันนี้เห็นพร้อมกันเพราะว่าไม่ได้ test งานตัวนี้ประมาณ3ปีแล้ว ที่ไม่ได้เข้านะคะ แต่ผ้าใหม่นะ
เหมือนไฟกระทิงเลยนะเนี่ย
จริงๆอ่ะมองกระทิงไม่ผ่านเหมือนกันว่าพี่ๆชอบกระทิงทำไม นะคะพรุ่งนี้มีรายการลง200หนูฝากติดตามด้วยนะคะงาน item ที่เปิดเดี๋ยวคือเป็นงานล็อตใหม่ๆมาใหม่ๆทั้งนั้นนะพี่จ๋า
เดี๋ยว
มาใหม่ๆทั้งนั้นของใหม่ๆทั้งนั้นนะอันนี้เป็นคละไซส์นะคะ
นะจ๊ะ
เขาไม่ได้เขียน oversize นะแต่ถ้าพี่ชอบสาวอวบพี่เล่นตัวนี้ได้นะเพราะว่าดูด้วยจากสายตาหนูว่าไซส์ใหญ่ออกเยอะค่ะ หนูว่าไซส์ใหญ่ออกเยอะ นะคะหนูว่าไซส์ใหญ่ออกเยอะ
มีลายปล่อยเลย
ถ้าจะเล่นกีก้านะถ้าไปหาไซส์ใหญ่จากกีก้าเล่นอันนี้ดีกว่า กีก้าเดี๋ยวนี้ออกขาไซส์ แต่สวยเหมือนกันทั้งคู่อันนี้บอกเป็นข้อมูลนะคะ แต่ลูกค้าถามได้ว่าแบบ ออกใหญ่ออกเล็กอะไรอย่างเงี้ยแต่เราพูดเป็น oversize ไม่ได้ไงแม่นึกออกไหมเพราะมันไม่ได้เขียน oversize อะ มันเขียนคละไซส์เนี่ยเห็นไหมเล็กอย่างนี้ก็มี spandex ก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะเป็น spandex cotton
เขาไม่เขียนเราบอกไม่ได้
ใช่เป็น spandex cotton นะคะสองอย่างเนาะ เอวสูงทุกตัว ติดพุงหมาน้อยใส่สวยค่ะ ทีมียังทีมียัง ทีมีแล้วแม่ มีทุกสีเดี๋ยวจะให้น้องวางชั้นผ้าให้นะคะแยกโทนสีให้เนาะสีแบบสีคุมโทนกับสีแบบสีเข้มเนาะลูกค้า แล้วก็4-5 ส่วนนะคะวันนี้มีประมาณเกือบ10 ป้ายนะคะลูกค้าเยอะมากไล่ราคาตั้งแต่ 1,900 ขึ้นไปเลยสูงสุดที่ 2,800 สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ส่งข่าวกันได้นะพี่นะเป็นห่วงนะคะ
สวยค่ะ
อันนี้ต้องแบบระบุนะว่าแบบ
คนหรือผ้า
คนหรือผ้า
<laughs> เพราะแม่ค้าชอบเคลมเป็นของตัวเอง
เมื่อวานลูกค้าก็บอก ชี้สวยแล้วก็นี่ก็เข้าใจว่าตัวเองสวยเปล่าลูกค้าชี้ผ้า
เกินเลย
เพลินเลยนี่ตัวเองแบบ
อายเลย
เขินเลย
ไปต่อไม่ถูกเลยลูกค้าลินิน cotton ลินินแล้วก็
อมยิ้มอยู่นั่น
จริงๆนะวันนั้นอะ
เกินอมยิ้ม
สวยอ้าวนี่ก็นึกว่าชมตัวเองลินินน้องเป็น cotton ลินินแล้วเป็นเด็ดเนาะลูกค้าค่ะลูกค้าลุ้นเอาเลยนะคะว่าออกแบบไหนบ้างเนาะประมาณนี้ เท่าที่ดูผ่านสายตาหนูว่าออกไซส์ใหญ่เยอะหน่อยค่ะ ไซส์ใกล้ๆกับ โลตัส ไซส์ใกล้ๆกับโลตัสนะคะน้องเป็น200ตัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันคุ้ม ใครซื้อ45กิโลซื้อหนูว่าซื้อเนี่ย ประมาณ65กิโล200ตัวคุ้มกว่าเขาระบุจำนวนมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย จำนวนจะเป๊ะ ถ้าขาดขาด1ตัวถ้าเกินเกิน1ตัวแบบเนี้ยประมาณอย่างเงี้ยบวกลบแต่ว่าเขาเขียน200ตัวเนาะเราแจ้งตามป้ายนะคะลูกค้า แต่หนูว่าคุ้มกว่า45กิโลนะ แล้วแต่ชอบลูกค้าแต่พี่จะได้เพิ่มมาประมาณ20กิโล นะถ้าแบบ ซื้อนะ45กิโลมัน45เนาะอันนี้ประมาณ65เยอะมาก เฮ้ยโอซาเท่ไม่ใช่ตกใจ นึกว่าโอซาเท่ลูกค้ากางเกงขาวนะ เก็บไว้ขายเลยเดี๋ยวพอเทศกาลอะไรนะ
กินเจ
ใช่เทศกาลกินเจลูกค้าคนหาเยอะมาก ขาวล้วน คนหาเยอะมากเสื้อขาวล้วนกางเกงขาว
ใส่หมดแล้วนะ
เก็บขายเลยลูกค้าขายเลยค่ะ กระสอบนี้200ตัวนะคะพี่คุ้มพิเศษ ไม่ใช่กระสอบธรรมดา เป็นกระสอบอภินิหาร คุ้มนะคะ ลูกค้าคุ้ม เอวคละนะคะ ลูกค้าเอวกระดุม เอวตะขอมีทุกกระดุมเนี้ยนานๆทีจะมาไซส์แบบเล็กหน่อย ค่ะไซส์ใหญ่จะเยอะกว่านะ ดูผ่านตานะคะ ลูกค้า อยากได้งานไหนสอบถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพยายามเปิดรีวิวให้บ่อยๆนะพี่นะ อยากเปิดงานใหม่ๆพรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยนะคะ200แล้วหนูเปิดงานใหม่ๆให้ดู ใครอยากดูเดทขาวเดี๋ยวเปิดให้เหมือนลูกค้าว่าเหมือนจะดูเดทขาวหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าจำไม่ผิดไม่มีหรอ
ไม่มี เด็กเก่าไม่มี
ผ้าใหม่ค่ะเขาอ๋อเขาล้วงออกเหรอเราก็ว่าทำไมเราเห็นกระเป๋าขาวๆเป็นซับในนะลูกค้าที่เนี่ยหนูเห็นอย่างเงี้ย หนูก็นึกว่าเป็นลายกระเป๋า ตาก็ไม่ดี อ๋อแต่เขาวางมาเป็นชั้นเนาะ วางมาเป็นชั้น
สีสวย สีสวยเลย
ป้ายแดงนะคะ
ลายแดง
ป้ายแดงนะ
ขอนแก่น
200 ตัวนะกระสอบพิเศษตอนนี้เรามีหลายป้ายนะคะที่สอบถามมาได้นะคะ45ก็เช่นกัน แต่ละตัวก็จะมีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร ใดๆโดยส่วนตัวมองว่าเหมือนกันไปหมดเลย พูดทำไม เล่นได้ทุกป้ายนะคะ4-5ส่วนที่หนูมีที่เล่นได้ทุกป้ายเลยเพราะว่าพวกเราคัดสรรกันมาแล้วอย่างดี สีพวกอย่างเงี้ยพี่สีคุมโทนขายดีมาก สีที่แบบว่าใครๆก็ต้องมีเนาะใส่เสื้อผ้าง่าย ใส่เสื้อผ้าง่ายค่ะ สมมุติว่าเราใส่เสื้อสีสันใช่ไหมเราก็ใส่เป็นแบบสีอย่างเงี้ย มันไปด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นขายง่ายอยู่นะ4-5ส่วนแม่บ้านเนาะอย่างเราๆนะคะ ใส่แล้วดูไม่ คืออะไรดูสุภาพ บางสถานที่สมมุติไปสถานที่ราชการอย่างเงี้ย หรือวัดอย่างเงี้ยห้ามใส่ขาสั้นแต่ใส่อย่างนี้ได้นะ มันคุมเข่านะคะประมาณเข่ากับคุมเข่าลูกค้าใส่ได้ไม่ใช่เหนือเข่าเนาะถ้าเหนือเข่าจะเรียกว่าขาสั้นอย่างเงี้ยคือคุมเข่าไปอ่ะลูกค้า3 4 5ส่วนเนี่ยคือไปวัดไปวาไปศูนย์ราชการไปรับลูกได้เลยนะคะไม่โป๊
นี่
ไม่โป๊ค่ะ
ลาย
สุภาพ คือใส่ขายาวทั้งวันเนาะแม่บางทีมันอับชื้นแล้วมันร้อนเนาะ อย่างเงี้ยนะลูกค้าบางตัวผู้ชายใส่ด้วยนะคะ แอบเห็นพี่ผู้ชายใส่มาเหมือนกันบางทีแบบว่าพี่ภรรยาขายคุณสามีใส่เลิศ พี่ผู้ชายก็มีใส่นะบางตัวที่เป็นทรงแบบขากระบอกตรงอ่ะพี่เขาก็ใส่กันนะ น่ารักเอาจะบอกว่าบางตัวเขาก็มีแบรนด์ที่ไปคัดแบรนด์ขายได้เลยนะคะ ใดๆคุณภาพผ้าสำคัญกว่าแบรนด์ถ้าคุณภาพผ้าดีแบรนด์ก็ double คูณ2ให้อีก2เด้งไปเลยจ้ะ ไปคัดเอานะคะลูกค้ารีดอย่างเดียวพอแขวนขายได้เลยจะได้ไม่เสียเวลานะ เอาไปขายก็ว่าไป เนี่ยถ้าใครเล่นแบรนด์ก็ชอบเอาได้เลยนะคะ สวยเห็นลายผ้าไหม
มันใหม่ใหม่เลยอะ
เอาไปมาไม่ใหม่เหรอ
ดู เอาโบะ
ลูกค้ารับป้ายแบบนี้เยอะนะหนูลืมบอกว่าป้ายแบบนี้เยอะอย่างเงี้ยนี่ทอมมี่ ป้ายเยอะนะป้ายแบบยกสต็อกอย่างเงี้ยแบบเนี้ยไม่แขวนด้วยพี่
อืม
เป็นเด็ก พี่ๆหลายคนชอบสเปนเด็ดหนึ่งแห้งง่ายเนาะเวลาแบบเราอะเหงื่อออกแล้วก็สองคือเวลานั่งค่ะยืดตามโครงสร้าง ใส่ง่ายสบายๆสเปนเด็ดล้วนไม่มีนะ รวมนะคะรวมอยู่ในกระสอบเลย ขายง่ายตัวนี้ต้นทุนต่อตัวประมาณ12 บาท ใช่ไหม ไม่ต้องหารให้หน่อยได้ไหมคะ 2,700 หาร12 บาทไหม12 13 บาทอะหนูว่าต้นทุนต่อตัวนะคะ13 บาทจ้ะแม่ ต่อตัวประมาณ13 บาท แต่ว่าหนูว่าคุ้มกว่ากระสอบ45 กิโลไหม นี่คุมโทนมาละชั้นคุมโทน ข้างล่างเป็นชั้นสี เขาวางมาเป็นชั้นๆเนาะ หรือว่าเขาคัดสรรมาแล้วเพื่อเรา
โอ้ยลินิน100%มัน
นี่อีกแล้ว
สวย
100% จริงด้วยหูโสภา professional อะ
อืมอยู่แล้ว
100% จริงด้วยตอนแรกหนูนึกว่าเลยอน ลีนินสวยนะลูกค้าตัวนี้ 100% ค่ะ อันนี้เขาเขียนจากส่วนผสมนะไม่ได้ไอ้นี่เอง เขาดูเองก็ไม่ขาดเหมือนกันลูกค้าต้องพี่ๆดู ถ้าสีคุมโทนอะขายง่ายนะคะอีกป้ายหนึ่งที่แบบถ้าพี่ชอบเนอะสีคุมโทนถ้าอยากไม่อยากเอาตัวสี200 ตัวไปเล่นตัวกระสอบเล็กลงมา1,900นี้นะคะจะเป็นป้ายขาวดูไบเนาะอันนั้นก็จะออกสีคุมโทนเยอะหน่อยแล้วแต่ชอบนะคะ สีจี๊ดจ๊าดจวดๆนู่นต้องไปอินสีเหลืองเลยสะพัง
อืมกับโลตัส
สีสะพังแล้วเกิน สีแบบจี๊ดสีลูกกวาดเยอะๆอย่างนั้นนะใช้ได้เลยจ้ะ
เราเปิดแล้วใช่ไหม เป็นสี่เหลี่ยม
เปิด 2 รอบแล้วนะเองจำไม่ได้
เป็นสี่เหลี่ยมเปิดแล้ว
งานมันเยอะบางทีหนูบอกตรงๆว่าจำไม่ได้ แนะนำพี่ดูรีวิวดีกว่าใดๆช่องนี้ดูไม่ชัดดูอีกช่องนึงเดี๋ยวเราจะแนะนำให้ มีหลายบ้าน
มันเปิดอะไรมันลูกกวาดเลย
เป็นคนเจ้าชู้มีหลายบ้าน
เปิดบ้านไหนก็เจอนะลูกค้า
เปิดบ้านไหนก็เจอเราเราอยู่ทุกที่หลอกหลอนไปเรื่อยๆนะคะลูกค้า หลอกหลอนพี่ไปเรื่อยๆเจอหนูได้ทุกที่ บ่อยบอก
เหมือนพี่เลยเนี่ย
เก็บน้องไว้อ้อมอกอ้อมใจหน่อยนะ จุดทูบก็มาแล้วพี่จ๋า ป้าย ใครเอามีคนเอายังนะคะลืมถามเลย
เอาละค่ะเอาตั้งแต่แรกแล้ว
อ้าวเอาแล้วเหรอ เอาตั้งแต่แรกแล้วเหรอ สติไม่ค่อยดีนะหนูในช่วงนี้
เอาตอนไหน
หนูว่าหนูต้องนอน
ไม่ได้เขาเอาตอนไหน
หนูเพิ่งตื่นไม่ใช่เหรอคะ
นะ
โอ้โหหนูทำงานตั้งแต่ลืมตาพี่จ๋า
ลืมตาก็11 โมงครับ
ยังค่ะ
อาบน้ำเสร็จก็บ่ายโมงมาพอดี
ใครทำงานขนาดนั้น แล้วพี่เนาะ เนี่ยลูกค้าสวย เอาว่าไม่ได้นะสีเขาก็มีแต่จะชอบสีแบบจวดๆเนาะสีจุดจ้าจุดจวดจะไปนู่นเลยอีซีนะ
ของใหม่นะพี่
แต่อันนี้ก็คือคละเลยโดยสายตาสรุปได้เลยว่าป้ายนี้เน้นไซส์ใหญ่หน่อย เน้นไซส์ใหญ่เยอะหน่อยนะคะกะจากสายตาเอาเด้อ เน้นไซส์ใหญ่เยอะหน่อยนะ แต่เปิดกระสอบเดียว ไม่ขาย เดี๋ยวของมาใหม่วันหลังเปิดให้ใหม่
เนี่ยแข่งโปกอย่างนี้100%
ใดๆคือกระสอบ200 ตัวคุ้ม
เลนหนึ่ง 100%
เหมือนพี่ได้ เพิ่มอยู่ประมาณ60ตัว แล้วก็ได้เพิ่มอีกประมาณ20ตัว อ่ะ ในราคาแบบนี้นะคะราคาน่ารักเพราะว่าหนูมีแพงสุดอะกระสอบ45กิโล2,800อันนั้นคือ45กิโลเลยนะ2,800นะประมาณ130 140ตัวก็ราคานะ นึกออกไหม นี่คอตตอนนะคะลูกค้า ชอบอะชอบตัวเนี้ย คอตตอนร้อยเนี่ยสีดำถ้าเนี่ยมันเข้ากับสีน้ำตาลแบบเนี้ยถึงบอกไงบ้านไหนจะต้องซื้อเนี่ยสีพื้นๆอย่างเงี้ยมันต้องมีเพราะมันเข้ากับเสื้อผ้าง่ายนะคะ
เหลือ
มันเข้ากับเสื้อผ้าง่าย
โตเต็มเมียที่ดำอะผม
ใช่
ชอบ
แล้วเราใส่ซ้ำเขาก็ไม่รู้ แม่นึกออกไหมสีนี้ไม่ยังเต็มราว
นี่ใส่มา3 วันแล้วเนี่ยเสื้อเนี่ย
เต็ม ไหวปะ ไหวปะเรา
ใส่เสื้อประจำเอง
ไหวไหมลูกค้าเนี่ยอ่ะไปหมดยังครับผม
แต่พี่ไม่ใส่
กระสอบ 200ตัวป้ายแดงนะคะลูกค้า กระสอบ200ตัวป้ายแดงสีเขาก็มี นะคะพี่จะได้มากกว่าเดิมประมาณ20 กิโลนะเพราะปกติมันกระสอบ45กิโลอันนี้ประมาณ 65 นะคะแล้วก็จะได้เพิ่มอีกประมาณ
แปะ TikTok โอ้70 ขึ้น
50-60 ตัวเนาะถ้าเป็นกระสอบพิเศษแบบนี้ลูกค้าค่ะ
คนดูเยอะนะ TikTok
ถ้าเป็นกระสอบพิเศษนะมันไม่เหมือนกระสอบปกติ45กิโลเพราะฉะนั้นจำนวนเขาจะได้แบบ
มีลูกกวาด
คุ้ม นะสีแบบนี้คือสีที่ขายง่ายสีโทนคลุมโทนแบบนี้ขายง่ายต้องมีแต่สีสันก็ช่วยดึงดูดสายตาจากลูกค้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาพี่แขวนเนี่ยพี่แขวนแยกแบบนี้ก็ดีนะคะเขาจะแบบมุ่งมาทางพี่เลยถ้าเขาชอบสีเขาก็จะมุ่งมาทางพี่ก่อนหรือเขาอยากได้แบบพื้นๆเขาก็จะมาทางนี้เนาะอ่ะแบ่งเป็นราวแบบนี้โอเคใครอยากได้ป้ายแดงนะคะพี่ทักแชทได้เลยเนาะกระสอบพิเศษ200ตัวป้ายแดงขอบคุณค่ะ
ว้าว